มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ MOU โครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วย อววน. วันที่ 8 ธันวาคม 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พจนีย์ สุขชาวนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมอบหมายให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธ ประทีปวรการ รองอธิการบดี พร้อมด้วยนางสาววรันฐิยา ชัยลา ผู้จัดการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ และนางสาวณสลิน รสจันทร์ รองผู้จัดการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ MOU โครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกร สู่ครูนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ณ ห้อง Infinity Ballroom โรงแรมพูลแมน King Power กรุงเทพมหานคร พิธีลงนามดังกล่าวจัดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนางสาวพิมพร ชีวานันท์ เลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.สุภชัย ปทุมนากุล ปลัดกระทรวง อว ร่วมงานและเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกร เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม ระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวง อว และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีดร.สุเทพ แก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นางสาววราภรณ์ รุ่งตระการ รองปลัดกระทรวง อว ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช อธิบดี สกร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง คณะครูอาจารย์และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงาน สำหรับโครงการพัฒนายกระดับครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้สู่ครูนวัตกร มีเป้าหมายหลักเพื่อบูรณาการทรัพยากรและสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้าน อววน. โดยมุ่งเน้นการบ่มเพาะครู สกร ให้มีความพร้อม ทั้งองค์ความรู้การปฏิบัติจริงเพื่อก้าวสู่เป็นครูนวัตกร ที่มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ทั้งนี้ ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ การแสดงนิทรรศการ 3 โซน ได้แก่โซนที่ 1 อว for Lifelong Learning โซนที่ 2 อว for Innovator และโซนที่ 3 สกร for Networking รวมไปถึงกิจกรรม Inspiration Talk บูรณาการความร่วมมือ อว และสกร สู่ครูนวัตกร และการนำเสนอผลงานเด่นที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวง อว อีกด้วย